วันนี้เรามาดูชุดถุงลม Magic Air ถังสแตนเลสปั๊มแท้ V-Air ใน Alphard Hybrid ตัวท็อปกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับ ระดับวิ่งครับ คันนี้ขอบอกว่าช่วงล่างเป็นอีกหนึ่งคันที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้ใช้ KW V3 เรามาทำชุดถุงลมต่อยอดนะครับ เบอร์ 1วิ่งเตี้ยครับ เบอร์ 3 ครับ อันนี้จะเป็นเบอร์ยกสูงสุดนะครับ ขอบอกว่ายืดได้สูงกว่า standard อีก กลับมาที่ระดับวิ่งครับ ทั้งหมดเราเชื่อมผ่านมือถือได้นะครับ ก็อย่างเช่นตอนนี้เราเล่นผ่าน Android อยู่นะครับ เบอร์ 1 ครับ อันนี้จะเป็นระดับวิ่งเตี้ยนะครับ กองครับ ช่วงล่าง KW เวลาทำถุงลมต้องแจ้งก่อนว่าล้อหน้าอาจจะไม่ได้เตี้ยมากนะครับ เพราะว่าทางเราไม่ได้ตัดต่อโช้คนะครับ สามารถยกเมนวลได้นะครับ คู่หน้าครับ ก็ทุกอย่างจะแยกอิสระหมดเลยนะครับ จบคันที่ 163 ของในกลุ่ม Alphard Vellfire เดี๋ยวคอยติดตามผลงานเราต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ